อ่ะมาดูอีกที่หนึ่งเรื่องสำหรับนี่เลยเกาหลียางฮยอนซอกครับอดีตผู้บริหาร
ครับ
วาย จี Entertainment เห็นบอกว่าจะโดนปรับ สิบ ล้านวอนฮะโดนข้อหาอะไรดูหน่อยครับ
อืม สิบล้านวอนก็ไม่เยอะมากถ้าเกิดแปลงเป็นเงินไทย
ใช่ใช่ใช่โอ้ยคุณนี่เศรษฐีนะเนี่ย
ไม่ไม่ใช่สิบล้านวอนไงหมื่นหมื่นวอนมันสามร้อยเอง
สอ ครับผมมีข่าวว่ายังฮยอนซอกครับผู้ก่อตั้งค่าย วาย จี Entertainment ครับต้นสังกัด BIGBANG แล้วก็ Blackpink ที่ก้าวลงจากตำแหน่งผู้บริหารค่ายหลังเกิดจากคดีฉาวเมื่อปีก่อนนะครับ เตรียมเจอโทษปรับ สิบ ล้านวอนหรือว่าประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาท หลังยอมรับผิดทุกข้อกล่าวหาเรื่องลักลอบเล่นพนันอย่างผิดกฎหมายครับในต่างแดน ระหว่างการพิจารณาคดีครั้งแรกเมื่อเดือนกันยายน และล่าสุดครับเมื่อเดือนวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคมเนี่ยเป็นการพิจารณาคดีรอบสอง โดยยังฮยอนซอกครับถูกสอบฐานลัดฟ้าไปเล่นพนันในลาสเวกัสสหรัฐอเมริกา เจ็ด ครั้ง ระหว่างเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบห้า ถึงเดือนมกราคมปี สองพันสิบเก้า นะครับ เป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น สามแสนสามหมื่นห้าพันสี่ร้อยหกสิบ ดอลลาร์ครับ หรือว่าประมาณ สิบจุดสี่ ล้านบาทเลยครับ
ซึ่งในการพิจารณาคดีรอบสองเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะครับทางทนายของยางฮยอนซอกก็ระบุอ้างอิงผลสอบของตำรวจว่ายางฮยอนซอกเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีค้าประเวณีหรือกิจกรรมอื่นๆที่ในข้อในข้อกล่าวหาของซึงรีจากวง BIGBANG ถ้าเกิดจำกันได้ที่เขา
ครับ
โดนข้อหากันไปหนักมากนะตอนนั้นแต่ไม่ได้ปฏิเสธเรื่องที่ได้ใช้เวลาประมาณสัก
อืม
สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันในการพักผ่อนหย่อนใจด้วยการเล่นพนันเป็นที่มาให้อัยการร้องศาลให้สั่งปรับยางฮยอนซอกเป็นเงินสิบล้านวอนดังกล่าวครับ นะที่เกาหลีก็นั่นแหละถ้าเกิดเป็นเรื่องพวกนี้ก็ค่อนข้างเซนซิทีฟเนาะ
กฎหมายค่อนข้างแรงนะ อืม
นะครับ